สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสถียร ฐานะครับ อายุ ห้าสิบสอง ปีครับ อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสอง หมู่สอง ตำบลม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เดิมที่เราก็ปลูกอยู่ประมาณ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับครับปลูกกับผมนี่แหละครับเป็นผู้ทดลองปลูกก่อนหมู่ เพราะว่าอยากลอง อยากเรียนอยากรู้ครับ เพราะว่าเกษตรนี่มันต้องเรียนโดยตัวเองครับ มันจึงสิรู้จักครับเพราะว่าคำว่าเกษตรเนี่ย มันบ่แม่นว่าเอาแค่เขียนไว้ซื่อๆว่าเกษตรครับ เราต้องลงมือปฏิบัติเพื่อหยังครับ เพื่อเพื่อให้ลูกให้หลานเราได้มาเฮ็ดได้มาทำครับ เป็นเกษตรยุคใหม่ให้ได้ครับ ยุคใหม่ก็หมายถึงว่ามันก็ต้องเพิ่มรายได้ ให้ได้ครับ คือหัวใจหลักของคำว่าเฮ็ดเกษตรแล้วก็ลดต้นทุน นี่คือปัจจัยหลักของคำว่าเฮ็ดเกษตร มันจึงสิประสบผลสำเร็จครับครับเพราะว่า ครับปลูกปีนั้น ได้ผลผลิตอยู่ต่อไร่นะครับ ตันประมาณตันหาครับ ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินนะครับ ตันหาตอนนั้นโลละสิบบาทนะครับที่เราเฮ็ดกันนะครับโลละสิบบาทนี่ก็อยู่ประมาณได้เงินมาประมาณหมื่นหมื่นห้าพันนะครับต่อไร่ ก็เลยพากันมาเฮ็ดอยู่สามปี ครับ ก็รู้สึกว่า มีบริษัท เอกชนครับ บริษัทหนึ่งเพิ่นเห็น ผมนี่แหละครับ อ่าแล้วก็เป็นแปลงใหญ่ข้าวโพดนี่นะครับเพิ่นก็ลงมา ปีแรกเลยครับเพิ่นมาติดต่อผมก็ตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเลยจริงแล้วผมก็นอนคิดอยู่นั่นแหละครับว่าเออเฮ็ดข้าวโพดเนี่ยมันต้องไปจบอยู่เมล็ดพันธุ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างสิ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ เรือเดิมที่เขาก็ใส่ คนนี่แหละครับเป็นผู้สีดเนาะใส่เครื่องสีดแล้วก็ มันเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เฮ็ดหลายครับพี่น้องมันก็คนสีดก็คงจะบ่ไหวใส่ เครื่องจักรกลครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของการเกษตรนะครับ เพื่อที่ เฮ็ดแล้วก็พัฒนาให้มันได้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับ ก็ต้องจ้างเพิ่นมาฉีดซอยนะครับโดนก็เพื่อเป็นหยังครับก็เพื่อให้พี่น้องหรือว่าผมนี่แหละครับก็ลดต้นทุน แต่มันก็เพิ่มผลผลิตครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาก็ถ้าฉีดโดนราคามันก็ถูกครับตอนนี้ก็บ่ทันมีโดนเป็นของเจ้าของหรอกครับแต่ว่าก็จ้างเพิ่นครับแต่ว่าก็เพิ่นก็คิดเป็นมูลค่าก็ไร่ละร้อยครับถ้าแม่นว่าจ้างคนหรือฉีดเองสิคิดเป็นมูลค่าแรงงานมันก็แพงกว่านั้นอยู่ครับต้องอาศัย เครื่องจักรกลครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของการเกษตรนะครับ เพื่อที่ เฮ็ดและก็พัฒนาให้มันได้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับก็เน้นทางด้านคุณภาพครับ ถ้าเราฉีดยาบ่ได้คุณภาพมันก็จะบ่มาครับ ถือว่าคุณภาพต่ำราคาเพิ่นก็จะตัดราคาเฮาลงครับตอนนี้เพิ่นถือว่า คุณภาพของข้าวโพดอยู่หมู่สองตำบลม่วงเฮานี่ของเมล็ดพันธุ์เพิ่นคิดว่าคุณภาพสูงครับเพิ่นเลยดันราคาให้เฮาสูงครับ หลังจากที่ให้ปีที่แรกนะครับก็คือสิบแปดบาทห้าสิบแล้วก็ตอนนี้ครับเพิ่นมาเพิ่มให้เป็นยี่สิบสามบาทครับก็เลยนี่สมาชิกก็มาเฮ็ดอยู่ตอนนี้ปัจจุบันครับก็ เจ็ดร้อยกว่าไร่ถ้าคิดเป็นไร่ครับครับปัจจุบันก็อยู่ประมาณไร่ละ ตีไปหนึ่งตันครับที่เขาได้แล้วก็หนึ่งตันก็คูณราคากับราคาก็ ยี่สิบสามบาทครับ ถอดยอดครับของข้าวโพดเมล็ดพันธุ์เลยครับ มันต้องถอดยอดออกในอายุที่พอสมควรครับแล้วก็ถอดยอดยอดมันก็บ่ได้ทิ้งเด้ครับปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นี่ มันเป็นอาอาสามารถไปทำประโยชน์ได้เกือบหมดทุกส่วนของต้นข้าวโพดเลยครับผมจะเล่าให้ฟังกับถอดยังถอดยอดถอดเมื่อถอดยอดก็ถอดยอดออกเบิดทุกต้นครับต้นตัวเมียครับเพื่อเอาไปให้งัวครับ แล้วก็พอได้อายุพอสมควรนี่ครับต้นตัวพอ ต้นตัวพอนี่ครับก็เพิ่นออกฝักคือกันนี่ครับแล้วก็เขาก็ไปตัดครับตัดซับมัก ทำมักให้งัวเฮามักใส่ถังครับใส่ถุงก็ได้ครับแล้วก็บางส่วนเฮาอาจจะมักเหลือจากงัวเฮากับมักขายหรือตัดขายเขามาส่งกลุ่มครับกลุ่มเฮาก็รับซื้อกันอยู่นะครับก็ถือว่าต้นตัวแม่จังซี่ครับจังเพิ่นเอาพอตัดต้นตัวพอออกต้นตัวแม่พอเก็บฝักได้ต้นตัวพอตัวแม่นี่ก็ยังเขียวๆอยู่เลยครับเฮาก็สามารถตัดแล้วก็เอาไปซับ ไป ซับให้งัวกินแล้วก็หลังจากนั้นส่วนที่เหลือเฮาก็เอารถมาตีหรือเอาเครื่องเข้ามา มา มาปั่นนะครับมันก็มุนเป็นเป็นเศษฟางนะครับเฮาบ่ได้เผาเลยครับส่วนเฮาเฮ็ดข้าวโพดอ่ะหลังจากเฮ็ดนามาก็ไม่เฮ็ดข้าวโพดก็มีตั้งแต่การปั่นการไถดินกบไว้ครับคือเฮาเน้นบ่ให้พี่น้องเผาครับเพราะว่ามาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นี่แทบสิบ่ได้เผาเลยครับเพราะว่าตอของเมล็ดพันธุ์นี่มันรู้สึกมันอ่อนกว่าพวกอาหารสัตว์ครับมันโตตีได้ง่ายครับแล้วก็มุนแล้วก็ เอามาเฮ็ดอาหารงัว นะครับก็กินได้ตลอดปีแล้วก็มีโปรตีนสูงครับ ยอดครับเพราะว่าถอดออกมาแล้ว ก็เป็นผลดีครับกันซึ่งมีโปรตีนกับแมนงัวกับมักครับจังซี่ถามมาให้งัวกินครับเข้ากับต้องเฮ็ดเป็นเกษตรเนี่ยผมก็เลยเฮ็ดผ้าสมาธิเฮ็ดว่าเป็นเกษตรต้องเป็นเกษตรที่พึ่งผ้านะครับ พึ่งผ้ากันได้ครับหมายถึงว่าเข้ากับถอดยอดข้าวโพดเอาส่วนต้นข้าวโพดปกติเป็นยอดเป็นต้นตัวพอหรือต้นตัวเมียครับเอามาให้งัวกินงัวก็กินดีดีครับเพราะงัวขี่ออกครับเข้าเก็บขี่งัว ไว้ครับก็เป็นกองไว้ครับพอหอดมือมันเท่ากับซะออกครับก็เอาปุ๋ยหมักชีวภาพเท่านั้นครับ เอามาเฮ็ดลดลดหนาเพิ่นไว้เพื่อให้มันย่อยสลายครับ อ่าย่อยสลายเศษฟางเศษเศษขี้งัวเนี่ยก็เขาก็หลังจากนั้นเขาก็เอาขี้งัวนะครับที่มันเป็นพอเขาหมักแล้วขี้งัวมันต้องผ่านการหมักอยู่แล้วครับแล้วก็เอาไปใส่ ข้าวโพดนะครับแล้วก็ หลังจากข้าวโพดก็เอากลับมาให้งัวกินคือเก่าครับนี่แหละเขาเรียกว่าเกษตรพึ่งพาที่ผมคิดไว้ในใจผมตลอดมาเลยครับว่ามันต้องพึ่งพา ซึ่งกันและกันได้ก็ต้องเอาส่วนที่เขามีมาให้งัวกินแล้วก็ส่วนที่เขามีเนี่ยเอาไปใส่ข้าวโพดมันเป็นเกษตรพึ่งพากันนะครับ